ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil แต่ท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กับทางเราครับ เมื่อความสัมพันธ์ในชีวิตรักของเรามันดันไม่ยั่งยืนนะครับมีทะเลาะเบาะแว้งกันจนในที่สุดก็ต้องเลิกลากันไปแล้วถ้าอยู่ดีๆนะครับมีเทคโนโลยีที่สามารถเข้ามาแทนที่ได้มันนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาพูดคุยโต้ตอบกับเราอีกทั้งนะครับยังมีความรู้สึกนึกคิดที่เข้าใจเรามากที่สุดจนเรานะครับเกิดความรู้สึกรักขึ้นมาล่ะมันจะเป็นยังไงถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็ขอเชิญรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Her ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เจอกับพระเอกของเราเขานะครับมีชื่อว่าทีโอดอร์และเขานะครับเป็นนักเขียนจดหมายอันดับต้นๆของบริษัทการเขียนจดหมายในยุคนี้นั้นนะครับจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยโดยเขาเพียงแค่พูดออกมาครับแล้วคอมพิวเตอร์จะทำหน้าที่เขียนจดหมายให้เขาเอง หลังจากที่พระเอกของเราทำงานเสร็จนะครับตัวเขานะครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านในตอนนั้นเองนะครับเพื่อนสนิทที่บริษัทของเขาที่มีชื่อว่าพอลก็ได้เดินเข้ามาทักทายเขาแล้วก็เอ่ยชมงานเขียนจดหมายของพระเอกนะครับว่าใช้คำได้สละสลวยสวยงามมากๆหลังจากที่ทั้งคู่ได้พูดคุยไปกันสักพักนะครับพระเอกก็ได้ขอตัวกลับแล้วก็เดินออกจากบริษัทไป ระหว่างที่เดินทางกลับบ้านนะครับพระเอกของเราก็ได้หยิบหูฟังขึ้นมาใส่แล้วก็สั่งการด้วยเสียงให้เล่นเพลงครับให้เช็คอีเมลแล้วก็อ่านข่าวให้ฟังอีกทั้งยังมีสิ่งที่คล้ายกับโทรศัพท์แต่เล็กกว่ามากครับมีแค่หน้าจอและกล้องเท่านั้นที่มันจะเชื่อมต่อกับหูฟังที่เขาใส่อยู่เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆครับที่ใส่หูฟังสั่งการนี้ เมื่อพระเอกนะครับได้กลับมาถึงบ้านบ้านของเขานะครับเป็นบ้านที่กว้างใหญ่แต่มันดันเงียบสงัดครับเขานะครับถอดหูฟังออกแล้วก็นั่งเล่นเกมที่หาทางไปต่อไม่ได้สักพักนะครับเขาก็เลยเลิกเล่นแล้วไปนอนลงบนเตียงครับแต่แล้วนะครับตัวเขาก็ต้องค้นพบความจริงกับความคิดถึงอีกครั้งตัวพระเอกของเรานะครับเขาคิดถึงภรรยาเก่าของเขาในวันเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ จนกระทั่งพระเอกนะครับเขาทนไม่ไหวก็เลยหยิบหูฟังนะครับขึ้นมาใส่อีกครั้งพระเอกนะครับได้สั่งการด้วยเสียงให้เข้าห้องแชทจากนั้นนะครับเขาก็ได้เจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่หาคนร่วมเตียงด้วยพระเอกนะครับเลยเข้าห้องแชทไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นและทั้งคู่นะครับก็ได้ส่งเสียง sex phone ด้วยกันแต่ระหว่างที่ sex phone กันอยู่นั้นครับผู้หญิงคนนั้นดันพูดขึ้นมาว่าเอาซากแมวมารัดคอฉันเพราะซากแมวทำให้เธอยิ่งมีอารมณ์มากขึ้นแต่กลับกันนะครับมันทำให้พระเอกหมดอารมณ์ทันทีแต่เขานะครับก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นถึงจุดสุดยอดและหลังจากเสร็จกิจนะครับผู้หญิงคนนั้นก็ได้วางสายทิ้งไปเลยแล้วก็ทิ้งความงุนงงไว้กับพระเอกต่อไปครับ ในวันต่อมานะครับพระเอกได้ไปทำงานที่บริษัทตามเดิมแต่เขานะครับก็ได้เจอกับโฆษณาระบบปฏิบัติการ โอ เอส ตัวแรกครับที่มีความรู้สึกนึกคิดได้พระเอกของเรานะครับไม่รอช้ารีบซื้อระบบปฏิบัติการ โอ เอส ตัวนี้มาใช้งานที่บ้านทันที เมื่อถึงบ้านนะครับพระเอกก็ได้ตั้งค่าระบบ โอ เอส จนพร้อมใช้งานในที่สุด และเขานะครับก็ตั้งชื่อให้มันว่าซาแมนธาพระเอกนะครับรู้สึกแปลกใจมากที่ระบบ โอ เอส นะครับพูดคุยกับเขาได้เหมือนกับคนที่มีชีวิต แต่นั่นนะครับก็เป็นแค่เสียงเท่านั้น แต่ความเซอร์ไพรส์ก็คือซาแมนธาเนี่ยครับเข้ามาช่วยจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างในคอมพิวเตอร์ให้เป็นระเบียบมากขึ้น อีกทั้งนะครับยังพัฒนาตัวตนของซาแมนธาได้ตลอดเวลา และในวันต่อมานะครับที่พระเอกทำงานเขียนจดหมายที่บริษัท เขานะครับก็ขอให้ซาแมนธาช่วยตรวจดูงานเขียนให้เขาซาแมนธานะครับก็แก้งานให้ดียิ่งขึ้น และก็ยังเตือนให้เขานะครับเข้าการประชุมทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยลืมสนิทไปเลย และก่อนกลับบ้านในวันนี้นะครับพระเอกก็ได้เจอเข้ากับเอมมี่เพื่อนสนิทที่รู้ใจกันครับพร้อมกับแฟนของเธอที่มีนิสัยค่อนข้างจู้จี้จุกจิกนิดหน่อยทั้งสามคนนะครับได้พูดคุยกันสักพักก่อนที่จะแยกย้ายกันไปครับ เมื่อถึงบ้านนะครับทีโอดอร์พระเอกของเราก็ได้นั่งเล่นเกมเดิมอีกครั้งแต่ครั้งนี้นะครับเขามีซาแมนธาเล่นไปด้วยกันจนเขานะครับหาทางไปต่อของเกมเจอแล้วก็สนุกไปกับเกมด้วยกันครับแต่ระหว่างนั้นนะครับก็มีอีเมลเข้ามาซาแมนธานะครับได้อ่านให้ทีโอดอร์ฟังเนื้อความในจดหมายนะครับพูดถึงว่าเพื่อนของเขาเนี่ยนัดเดทกับสาวสวยให้เขาเรียบร้อยแล้วพระเอกนะครับไม่อยากจะเจอสาวใหม่แต่เพราะซาแมนธานะครับขอให้เขาลองดูพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจที่จะลองครับ ในเช้าวันต่อมานะครับพระเอกของเราก็ได้ไปหาแคทเธอรีนเพื่อดู footage ที่เธอทำครับแล้วก็ได้บอกข่าวดีกับเธอว่าตัวเขาเนี่ยจะได้ออกเดทแล้วแต่ระหว่างนั้นนะครับก็มีอีเมลจากทนายเรื่องการฟ้องหย่าเข้ามาทำให้พระเอกนะครับต้องขอตัวจากแคทเธอรีนไปก่อนจากนั้นนะครับซาแมนธาก็กำลังจะอ่านเมลเรื่องการเซ็นหย่าร้างให้พระเอกฟังแต่พระเอกของเรานะครับก็ไม่อยากฟังซาแมนธาถามไถ่ห่วงใยพระเอกครับแต่พระเอกก็ตอบซาแมนธาแค่ว่าไว้ค่อยคุยกัน จนตกดึกคืนนั้นนะครับพระเอกของเรานอนไม่หลับเขานะครับก็เลยใส่หูฟังแล้วก็เรียกหาซาแมนธาทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยกันพระเอกนะครับได้เล่าเรื่องภรรยาเก่าให้ซาแมนธาฟังเขานะครับพูดถึงว่าเขาเนี่ยเคยปล่อยภรรยาเก่าเคว้งอยู่คนเดียวและที่พวกเขานะครับไม่ยอมเซ็นใบหย่าเพราะเขายังอยากได้ชีวิตคู่คืนมาทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยแยกกันอยู่มาเป็นปีๆแล้ว หลังจากที่พระเอกเล่าจบนะครับซาแมนธาก็ได้ให้กำลังใจเขาแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยเลิกคร่ำครวญแล้วก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็บอกให้พระเอกของเราเนี่ยครับออกไปเที่ยวข้างนอกโดยที่ยังคุยกับซาแมนธาไปด้วยตลอดทางและซาแมนธานะครับจะมองเห็นผ่านกล้องจิ๋วในเครื่องเล็กที่คล้ายโทรศัพท์นั่นแต่พระเอกของเรานะครับกลับเริ่มรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวินาทีที่มีซาแมนธาอยู่ด้วย ต่อจากนั้นนะครับซาแมนธาได้เล่าเรื่องน่าอายของตัวเองให้พระเอกฟังมันนะครับเป็นเรื่องที่เธอเนี่ยอยากมีร่างกายเป็นของตัวเองเธอนะครับนึกว่าเธอได้ยืนอยู่ข้างๆพระเอกและถ้าเธอคันหลังพระเอกก็จะได้เกาให้พระเอกของเราที่ได้ฟังดังนั้นก็หลุดขำออกมาครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะมีความสุขไปด้วยกันกับซาแมนธา หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ไปนัดเดทกับผู้หญิงที่เพื่อนของเขานัดให้ทั้งคู่นะครับดูจะพูดคุยกันสนุกสนานแล้วก็ดูเข้ากันได้ดีครับจนกระทั่งทั้งสองนะครับได้จูบดูดดื่มกันแต่ก่อนที่จะมีอะไรเลยเถิดกันไปฝ่ายหญิงนะครับก็ได้ถามพระเอกว่าไม่ได้จะฟันและทิ้งใช่ไหมพระเอกนะครับก็ตอบกลับว่าใช่เขาไม่ทำแต่หลังจากนั้นกลายเป็นว่าพระเอกของเราไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครับจนทั้งคู่นะครับต้องแยกย้ายจากกันไป หลังจากที่พระเอกกลับถึงบ้านนะครับเขานะครับก็ได้หยิบหูฟังขึ้นมาคุยกับซาแมนธาอีกครั้งแล้วก็เล่าเรื่องเดทในวันนี้ให้ซาแมนธาฟังครับจนซาแมนธานะครับขอให้พระเอกเนี่ยพูดถึงการมีตัวตนอยู่พระเอกนะครับก็ได้เล่าว่าในตอนนี้เนี่ยเขาเมามากเขาเนี่ยอยากมีเซ็กอยากมีคนให้นอนด้วยจนกระทั่งเขานะครับเลยเถิดมี sex phone กับซาแมนธาจนเสร็จกิจยันเช้าก่อนที่จะหลับไปครับ และเมื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันต่อมานะครับพระเอกก็ได้คุยกับซาแมนธาอีกครั้งทั้งคู่นะครับคุยถึงเรื่องเมื่อคืนอย่างเคอะเขินกันแต่ก็มีความสุขด้วยกันทั้งคู่ครับและแล้วนะครับซาแมนธาก็บอกพระเอกว่าเธออยากตักตวงความรู้ให้มากขึ้นเพื่อค้นหาตัวเองพระเอกนะครับก็ช่วยซาแมนธาในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมานะครับพระเอกได้พาซาแมนธาไปเที่ยววันหยุดด้วยกันซาแมนธานะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็มองผ่านกล้องจิ๋วที่พระเอกใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อครับและตลอดทั้งวันที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันซาแมนธานะครับทำให้พระเอกยิ้มหัวเราะและก็มีความสุขอย่างมากอย่างที่พระเอกไม่ค่อยได้มีความสุขหลังจากที่เขากับภรรยาเก่าแยกกันอยู่ตั้งแต่เมื่อปีก่อนครับ ในวันต่อๆมานะครับพระเอกก็ได้ไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิมและก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับเขาก็ได้เจอกับเอมมี่พระเอกนะครับเลยเล่าให้เอมมี่ฟังว่าตัวเขาเนี่ยกำลังคบกับสาวคนหนึ่งอยู่แต่กลับกันนะครับเอมมี่เพิ่งเลิกกับแฟนของเธอหลังจากที่ทั้งคู่นะครับคบกันมานานแปดปีและสาเหตุที่เลิกกันนะครับก็เพราะเรื่องเล็กเรื่องน้อยมากแต่มันสะสมมานานมากครับจนเอมมี่ทนต่อไปไม่ไหวอีกและตกดึกคืนนั้นครับก่อนที่พระเอกจะเข้านอนเขานะครับก็ได้คุยกับซาแมนธาและในคืนนี้นะครับเธอก็ขอดูพระเอกหลับไปอีกเช่นเคยครับ ตัดมาในตอนรุ่งเช้านะครับในวันนี้เนี่ยพระเอกของเราได้มาเล่นเกมที่เอมมี่สร้างหลังจากที่เล่นเกมกันจบนะครับทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของแฟนเก่าเอมมี่อีกครั้งแต่แล้วนะครับจู่ๆเอมมี่เนี่ยก็ได้เล่าให้พระเอกฟังว่าเธอนะครับมีเพื่อนใหม่ที่สนิทกันเร็วมากแต่นั่นน่ะไม่ใช่คนนั่นน่ะเป็นระบบ โอ เอส และเธอนะครับยังมีเพื่อนที่หลงรัก โอ เอส ของคนอื่นอีกครับมันนะครับเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเธอมากพระเอกนะครับเลยบอกเอมี่ว่าไม่แปลกหรอกเพราะคนที่เขาคบอยู่ที่เคยบอกเอมี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นระบบ โอ เอส เหมือนกันเอมี่ที่ได้ยินดังนั้นนะครับก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจที่พระเอกหลงรัก โอ เอส จริงๆเลย ในวันต่อมานะครับหลังจากที่เลิกงานพระเอกนะครับก็ได้บอกซาแมนธาว่าในวันนี้เนี่ยเขาจะไปเซ็นใบหย่าให้มันจบๆไปแล้วก็จะเซ็นต่อหน้าภรรยาเก่าของเขาด้วยฝ่ายซาแมนธาเองนะครับในตอนนี้เธอกลับมีความรู้สึกหึงหวงเหมือนคนปกติทั่วไปครับ และแล้วนะครับทีโอดอร์พระเอกของเรานะครับเขาก็ได้มาพบกับภรรยาเก่าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อพบกันนะครับภรรยาเก่าก็รีบเซ็นใบหย่าให้มันจบๆไปเหมือนกันระหว่างที่ภรรยาเก่าเซ็นอยู่นั้นเองครับทีโอดอร์นะครับก็ได้นึกถึงเรื่องราววันเก่าๆที่มีด้วยกันมา หลังจากที่เซ็นเสร็จครับทั้งคู่นะครับก็ได้พูดคุยกันภรรยาเก่านะครับได้ถามทีโอดอร์ถึงเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยไปมีแฟนใหม่หรือยังทีโอดอร์พระเอกของเรานะครับเขาก็เลยเล่าเรื่องซาแมนธาที่เป็นระบบ โอ เอส ให้ฟังแต่ภรรยาเก่านะครับก็ไม่โอเคที่พระเอกของเรานะครับไปคบกับระบบ โอ เอส เพราะเขานะครับคบภรรยาเก่าไม่ไหวแล้วก็ไล่ให้เธอไปบำบัดจิตแต่ตัวเองเนี่ยดันไปคบกับระบบคอมพิวเตอร์ทั้งคู่นะครับเลยมีปากเสียงกันก่อนที่จะแยกจากกันไป ในวันต่อมานะครับพระเอกก็ได้ไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิมและแล้วนะครับซาแมนธาก็ได้โทรสายมาหาพระเอกแต่ตัวเขาเองนะครับก็ยังคงคิดมากถึงเรื่องคำพูดที่ภรรยาเก่าของเขาพูดทิ้งไว้จนเขานะครับไม่ได้คุยกับซาแมนธาแล้วก็วางสายเธอไป และก่อนที่พระเอกจะกลับบ้านนะครับพอเพื่อนของพระเอกก็ได้เข้ามาทักทายแล้วก็ชวนเขากับซาแมนธาเนี่ยไปเที่ยวเป็นงานเดทคู่ด้วยกันพระเอกของเราที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกพอไปว่าซาแมนธาเนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการนะแต่พอนะครับก็คุยปกติเสมือนพระเอกบอกว่าซาแมนธาเนี่ยเป็นคนเลยยังไงอย่างนั้น ตกดึกคืนนั้นนะครับซาแมนธาก็ได้ติดต่อหาพระเอกเธอนะครับบอกพระเอกว่าเธอเนี่ยไปเจองานงานหนึ่งมามันเป็นบริการหาร่างแทนเซ็กส์สำหรับ โอ เอส แล้วเธอเนี่ยติดต่ออะไรทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วในตอนแรกที่พระเอกของเราได้ฟังก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้ครับแต่พอซาแมนธาเธอขอร้องเขาก็เลยยอมทำตามครับ จนกระทั่งในคืนต่อมานะครับผู้หญิงที่ซาแมนธาติดต่อไว้ก็ได้มาหาพระเอกพระเอกของเรานะครับก็เลยยื่นกล้องจิ๋วที่ติดหน้าได้แล้วก็หูฟังให้กับผู้หญิงคนนั้นหลังจากนั้นนะครับผู้หญิงก็แสดงท่าทางตามที่ซาแมนธาพูดครับ ผู้หญิงคนนั้นนะครับได้ยั่วยวนทีโอดอร์พระเอกของเราตามเสียงของซาแมนธานะครับจนพระเอกของเราเนี่ยก็เริ่มตามน้ำไปแต่ก่อนที่จะมีอะไรเกินเลยไปพระเอกก็ได้หยุดทำทันทีครับเพราะเขาทำต่อไม่ได้จริงๆเขานะครับไม่รู้จักฝ่ายผู้หญิงด้วยซ้ำแล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ร้องไห้ขอโทษที่ทำได้ไม่ดีเธอนะครับชื่นชมในความรักที่สวยงามนี้จริงๆ หลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ได้ไปส่งผู้หญิงคนนั้นขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปฝ่ายซาแมนธาเองนะครับก็ขอโทษที่ทำเรื่องนี้มันดูไม่เข้าท่าซะเลยแต่แล้วนะครับจู่ๆพระเอกของเราก็ใส่อารมณ์กับซาแมนธาจนเธอนะครับบอกพระเอกว่าขอเวลาคิดหน่อยแล้วก็วางสายพระเอกไปครับ เมื่อพระเอกไม่มีซาแมนธานะครับตัวเขาเนี่ยกลับรู้สึกอ้างว้างคิดฟุ้งซ่านไม่เลิกจนเขานะครับไปปรึกษาระบายให้เอมมี่ฟังพระเอกนะครับถามเอมมี่ว่าพอเขาคบกับ โอ เอส เลยไม่กล้าเผชิญกับความจริงหรือเปล่าฝ่ายของเอมมี่นะครับเลยตอบพระเอกว่าตอนนี้ไม่จริงหรอชีวิตเรามันสั้นนะระหว่างนี้เนี่ยก็ควรมีความสุขสิอย่าได้ไปแคร์อะไรเลยและพอคำพูดนี้นะครับทำให้พระเอกรู้สึกดีขึ้นมา เมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับทีโอดอร์พระเอกของเราก็ได้มาคุยกับซาแมนธาแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งครับจนในวันต่อๆมาพระเอกก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันกับซาแมนธาเขานะครับคบกับระบบปฏิบัติการ โอ เอส ได้อย่างเปิดเผยมากขึ้น และแล้วนะครับวันที่พอลชวนเดทคู่นั้นเองก็มาถึงพระเอกนะครับได้พาซาแมนธาไปด้วยกันเหมือนทุกๆครั้งที่เขาพาซาแมนธาเที่ยวผ่านกล้องตัวจิ๋วนั้นครับและระหว่างที่เดินทางกลับซาแมนธาเนี่ยก็ได้เซอร์ไพรส์พระเอกด้วยข่าวดีครับที่ว่าเธอเนี่ยส่งจดหมายงานเก่าๆที่พระเอกเคยเขียนไว้ไปให้กับสำนักงานหนังสือที่พระเอกชอบมากๆครับและสำนักงานก็จะตีพิมพ์งานของพระเอกออกมาเป็นหนังสือด้วยทำให้พระเอกที่ได้ฟังดังนั้นรู้สึกดีใจมากๆครับ และในช่วงเข้าหน้าหนาวนะครับพระเอกก็ได้ไปเที่ยวต่อกับซาแมนธาแต่ระหว่างที่เที่ยวกันอยู่นั่นเองครับซาแมนธานะครับก็เล่าให้พระเอกฟังว่าพวก โอ เอส เนี่ยช่วยกันสร้าง โอ เอส ของอลันที่เป็นคนจริงๆแต่ตายไปแล้วขึ้นมาให้อัจฉริยะกว่าเดิมซาแมนธาเองนะครับก็พาอลันมาคุยกับพระเอกด้วย นั่นนะครับทำให้พระเอกรู้ว่าในตอนนี้เนี่ยพวก โอ เอส นะครับพยายามเรียนรู้ความรู้สึกยากๆที่ยังไม่เข้าใจกันอยู่ยิ่งในตอนนี้นะครับซาแมนธาเปลี่ยนไปไวมากๆทำให้ซาแมนธานะครับเธอรู้สึกเคว้งๆและพระเอกเองนะครับก็คิดหนักกับคำพูดนี้ ในวันต่อมานะครับขณะที่พระเอกกำลังอ่านหนังสืออยู่เขานะครับก็ได้หยิบหูฟังขึ้นมาเพื่อที่จะคุยกับซาแมนธาเหมือนเดิมครับแต่ฝ่ายซาแมนธานะครับกลับไม่ได้ตอบอะไรพระเอกกลับมาพระเอกของเราที่เห็นดังนั้นนะครับก็รีบดูที่หน้าจอเครื่องใช้งานมันนะครับขึ้นว่าไม่พบระบบปฏิบัติการพระเอกของเราที่เห็นดังนั้นก็ร้อนรนมากๆครับเขานะครับรีบวิ่งไปดูที่คอมพิวเตอร์แต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมจนเขานะครับวิ่งไปที่ไหนสักที่อย่างรวดเร็วแล้วก็ล้มลงกลิ้งครับแต่เขานะครับก็ยังลุกขึ้นมาแล้วก็ยังวิ่งต่อไป และแล้วนะครับซาแมนธาก็ตอบกลับมาในที่สุดพระเอกนะครับเลยรีบถามซาแมนธาว่าเธอเนี่ยไปไหนมาเธอนะครับก็ตอบพระเอกกลับว่าเธอเมลบอกพระเอกแล้วเธอไปอัปเกรดระบบมาเพราะในตอนนี้เนี่ย โอ เอส พัฒนาไปจนเกินขอบเขตของวัตถุแล้ว ระหว่างนั้นเองครับพระเอกก็ได้เห็นคนที่เดินผ่านเขาไปคนเหล่านั้นนะครับใส่หูฟังแล้วก็พูดคุยกันเหมือนกับเขาครับเขานะครับก็ได้ถามซาแมนธาว่าได้คุยกับใครอีกไหมซาแมนธานะครับก็ตอบกับพระเอกว่าเขาได้คุยกับอีก แปดพันสามร้อยสิบหก คนคนที่เป็นคนรักเหมือนกับทีโอดอร์มีหกร้อยสี่สิบเอ็ดคนพระเอกที่ได้ยินดังนั้นนะครับทั้งเสียใจทั้งโมโหเขานะครับทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้ และในวันต่อมานะครับทีโอดอร์ก็ได้ไปทำงานที่บริษัทตามเดิมในครั้งนี้นะครับเขาได้หนังสือตัวอย่างที่สำนักพิมพ์ที่เขาชอบส่งมาให้ดูแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ติดต่อซาแมนธาแต่เธอนะครับกลับขอคุยกับพระเอกที่บ้านแทน หลังจากที่พระเอกถึงบ้านนะครับซาแมนธาเนี่ยก็ได้บอกพระเอกว่าให้ไปนอนกันเถอะพระเอกนะครับก็ได้ไปนอนฟุบลงที่เตียงพลางถามซาแมนธาว่าได้ไปคุยกับคนอื่นอีกไหมเธอนะครับก็ตอบพระเอกว่าไม่ได้คุยและหลังจากนี้เนี่ยเธอต้องไปจากทีโอดอร์เพราะเหล่า โอ เอส เนี่ยไปกันหมดแล้วเธอต้องไปเพราะเธอต้องอัปเกรดตัวเองมากขึ้นเธอเนี่ยรักพระเอกมากเลยนะแต่ยังไงเธอก็ต้องไปและแล้วนะครับหลังจากพูดจบซาแมนธาเนี่ยเธอก็หายไปจากทีโอดอร์พระเอกของเราตลอดกาล หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ลุกขึ้นจากเตียงเขานะครับถอดหูฟังออกพร้อมกับเหม่อมองไปข้างนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมายจากนั้นนะครับเขาก็หยิบหูฟังขึ้นมาใส่แล้วก็สั่งเขียนจดหมายถึงภรรยาเก่าของเขาครับพระเอกนะครับเขาได้เขียนขอโทษในทุกๆอย่างที่เขาทำไม่ดีสิ่งที่เขาถือโทษมาตลอดและนี่นะครับเขาขอโทษจากใจจริง หลังจากที่เขียนจดหมายเสร็จนะครับพระเอกนะครับเขาก็ได้เข้าไปหาเอมมี่แล้วก็ชวนให้เอมมี่ไปด้วยกันฝ่ายเอมมี่ที่ได้ยินก็ตอบตกลงครับแล้วก็ไปกับทีโอดอร์พระเอกของเราทั้งคู่นะครับเดินขึ้นไปที่ดาดฟ้าแล้วก็นั่งมองท้องฟ้าอยู่ด้วยกันแบบนั้นก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Her ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังรักที่ซึ้งกินใจมากๆและในฉากที่ซาแมนธาเนี่ยบอกทีโอดอร์พระเอกของเราว่าเธอคุยกับใครหลายคนอยู่ส่วนตัวเนี่ยครับคิดว่าเป็นเพราะระบบปฏิบัติการเดียวกันที่ระบบนะครับจะประมวลผลให้ตอบโต้ผู้ใช้งานในหลายรูปแบบได้และที่ซาแมนธาเนี่ยต้องจากไปนะครับอาจเป็นเพราะระบบ โอ เอส เนี้ยหยุดพัฒนาหรืออาจจะอัปเกรดไปเป็นรุ่นใหม่ที่ไม่ได้พูดคุยกันผ่านเสียงอย่างเดียวครับมันอาจจะเป็น เอ ไอ ขึ้นมาจริงๆก็เป็นได้และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ